นี่เพื่อนๆ ภูมิใจเสนอ บ้านกรีนเฮาส์แห่ง แม่บ้านต่างแดน โอ้โห ดูพริกครับท่าน ดูต้นต้นพริกแม่มันช่างงามสง่าเหลือเกิน ดูนะคะนี่ นี่ใหญ่มากๆเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็น กระเพราของเรานะจ๊ะ ต้นกระเพราของเรา ได้แยก ต้นมาแล้วนะคะ ระยะห่างขนาดนี้ เพราะว่าที่เราเคยปลูกกัน ก็จะเอ่อถ้าเราไม่แยกห่างขนาดนี้เขาก็จะขึ้นถี่มากๆ อันนี้ก็คือ ใบแมงลักนะคะ หรือภาษาอีสานเรียกว่า อีตู่ อีตู่ <laughs> โอ้ยคอมเมนต์คอมเมนต์ว่าวอีสานแม่โอ้ยถ้าเอ็ดทำใจกันเด้อนี่งามขนาดเลย มันหอมมากๆเลยนะจ๊ะนี่ ของไทยเราเองนะจ๊ะโอ้ซูมนะจ๊ะ แม่มันงามเหลือเกินโอ้ยดูนะจ๊ะที่รักจะให้ดูให้ชม นี่ เราก็จะถ่าย แบบนี้ไปให้ดูหอมมากเข้ามานี่หอมกรุ่นเลยนะจ๊ะขอเก็บอันหนึ่ง <laughs> ขอเก็บอันหนึ่งแล้วเราก็จะชิมนะจ๊ะอือหือ อืม กลิ่นแรงเนี่ย ดูนะจ๊ะวันนั้นเรามา เพิ่งขึ้นนิดเดียวเองนะ นี่เพื่อนๆดูนะ ตอนนี้ใหญ่มากๆเลยนี่ นี่อันนี้เป็นอ่า แตง ทางฝรั่งนะคะทางทางยุโรปนะคะเป็นแตงทางยุโรปนะคะ จะยาวมากนะคะ แล้วเราไปดูเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนึงว่า ประมาณสองสามวันนี้นะคะเราจะมาดู อันนี้จะเล็กนิดนึงนะคะ อันนี้ไม่น่าจะรอดแล้วค่ะเหลืองๆแล้วค่ะตรงนี้เนาะ แต่เขาจะออกมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆเพราะว่าอันนี้ยังเพิ่งต้นนิดเดียวเอง เนี่ย ยังเพิ่งต้นนิดเดียวนะเขาจะขึ้นได้อีกนะคะเขาจะเลื้อยไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็เป็นสลัดของเรานะคะก็จะเป็นเหลืองๆเหลืองๆประมาณนี้เราเอาไว้แยก แยกไปปลูกนะคะ ส่วนข้างล่างนี้เราก็มาลองปลูกกัน เป็นมะเขือนะคะเป็นมะเขือเปราะของเราเอง นี่แต่ว่าเราจะต้องคอยอ่า คอยเด็ดใบออกนะคะไม่งั้นลูกเขาจะไม่ได้สารอาหารเต็มที่เนาะ นี่นะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นเหลืองๆเพราะว่าเราเพิ่งแยก ต้นเล็กๆมานะคะ อันนี้เป็นดาวเรืองเอาไว้ เอ่อจะได้มีกลิ่นหอมอยู่ในนี้ด้วยเป็นดอกดาวดาวเรืองนะคะแล้วเราก็ไปดูแปลงผักข้างนอกกันค่ะนี่ ตึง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 เอฟเฟกต์ของเจ๊เองนะจ๊ะนี่เป็นพลั่วอะไรของเราที่เราเอาไว้ พรวนดินนะจ๊ะนี่เราไปดู นี่ เป็นแปลงผักที่ เอ่อปลูกเป็นคะน้านะจ๊ะนี่เป็นคะน้า เป็นคะน้าเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะจ๊ะแต่ขอแวบตรงนี้ก่อนนี่นี่เป็นสลัดที่เราเตรียมเอาไว้ เพราะว่าหน้าปลาจะมาแล้วจ้าที่รักเดี๋ยวเราก็จะถ่ายลงไปนี่ว้าว
เพราะว่าพี่จะได้รดน้ำด้วย
นี่เดี๋ยวเราจะไปเปิดน้ำเปิดน้ำแล้วรด กันตอนเย็นๆช่วงนี้นะจะได้ไม่เฉานะจ้า นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็จะทำการเปิด เปิดแล้วเราจะรดน้ำกันค่ะนี่เปิด เราก็จะมารอเวลาให้แดดร่มๆเนาะเราค่อยรดไม่งั้นเขาก็จะอบอ้าวนะ นี่มาดูการลง การลงของเราอันนี้คือ ปุ๋ยที่หมักนะคะที่ภาษาสวีเดนเขาเรียกว่าคอมโพส นะจ๊ะนี่เป็นปุ๋ยหมักอุ้ยอันนี้ออกดอกแล้วพี่ ออกดอกแล้วเนี่ย อันนี้ไม่ได้เลยเจ๊ต้องกินเลยนะเนี่ย ไม่ได้แล้วเจ๊ต้องกินเลยนั่นน่ะนู่น นั่นนู่นนู่นเลยเดี๋ยวเราจะเปิดค่ะเปิดแล้วรดน้ำกันนะคะ อันนี้ก็คือภูมิปัญญาของเรานะจ๊ะที่เราค้นคิดขึ้นมา <laughs> ทำโครงสร้างตรงนี้ ทำโครงสร้างตรงนี้ สามารถทำเองได้แล้วเอาเชือกเชือกผูกนี่กันกันเอาไว้ ไอเดียเป็นไอเดียนะคะสามารถเอาไปใช้ได้นะทุกคนนะ นี่นะจ๊ะแต่ความสามารถ ไม่สามารถ <laughs> เอากันได้นะทุกคนนะความสามารถก็คือความขยันนั่นเองนะจ๊ะนี่มาดูรวงทางนี้ ว้าวนี่นะจ๊ะ
ธรรมชาติแท้ๆดูรู
อันนี้ไม่ไหวแล้วเจ๊สงสัยเจ๊ต้องตัดไปกินแล้วนะคะทุกคนจ๊ะ ไม่ไหวแล้วดอกออกแล้วจ้านี่นะจ๊ะ ว้าวใหญ่มากเออนี่ ดูว้าวให้ซูมอันนี้ก็จะมีแบบ เออเขาเรียกอะไรนะ ธรรมชาติอะค่ะก็จะมีแบบมีหนอนกินไปตามปกตินะคะเพราะว่าเราไม่ได้ ฉีดอะไรเลยเป็นธรรมชาติของเราเลยนะจ๊ะนี่ นี่ นี่เดี๋ยวนะ <laughs> เราเจอแล้วทุกคนจ้ะ อันนี้ เราคงไม่พลาดมั้งคะเพราะว่าพริกก็ซื้อมาแล้ว เราจะไปผัดทันทีเลยอันนี้ถ้าเราหักไปแล้วมันจะ มันจะแตกออกมาอีกนะเพื่อนๆปึ๋งอู้ อู้หักแล้วอ่ะทุก ดูหักแล้วโอ้ยตายแล้ว หักเรียบร้อยแล้วจ้ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาที่เป็นดอกเป็นดอกเขาเนาะ เป็นดอกเป็นดอกนี่นี่นี่หักนี่เราเอาไปผัดเลยนะจ๊ะนี่ นี่ ปึ๋งเอา <laughs> นี่ดูหัก หักนี่ดูโอ้โห เจ๊ก็จะวางวางนี่นะ นี่ อันนี้คือปลูกกันเองนะคะ นี่นะคะแล้วเราก็จะรอแบบฟักทองต้องมา confirm ฟักทองเนี่ยอันนี้ถ้าเราหักตอนนี้ไป เขาก็จะขึ้นอีกนะคะโอ้ยหักจริงๆเอากรรไกรมาตัดก็ได้นะแต่เจ๊ไม่ทันแล้วค่ะ เนี่ยมันเป็นดอกแล้วค่ะเนี่ย ถ้าเรารอมากกว่านี้ก็มันก็จะแก่ค่ะเราก็กินเองเดี๋ยวก็ค่อย ค่อยชำใหม่แล้วก็ปลูกใหม่ ทำเป็นต้นอ่อนๆเนี่ยค่ะแบบนี้ เราสามารถ ทานไปได้เลยเดี๋ยวเรา ถ้าเราหักไปอย่างนี้เราหักก่อนที่จะรดน้ำ <laughs> เพราะว่าเราจะทำการรดน้ำตอนเย็นๆกันนะจ้าอันนี้ก็คือความสุขของ แม่บ้านต่างแดนที่อยู่ตามเสาะกราวเสาะกราวของเรานะจ้านี่ ว้าใหญ่มากๆเลยนี่จ้าเราจะจะมาทำการ ตัดตัดเลยจ้านี่ ตัดเลยนะคะ ตัดเลยนี่ต้องให้ได้สวยงาม เพราะว่าเขาจะแตกมาอีกนะ เราตัดไปตอนนี้เลยเพราะว่า เอ่อ จะได้ลงลงอีกให้ทันทัน เพื่อความสวยงามแล้วไม่ควรตัด ระยะใกล้มากเกินไปเนาะ จะได้เขาจะได้แบบไม่ ไม่เป็นฟันหรอ <laughs> ไปเกี่ยวกับฟันได้ยังไงไม่เข้าใจเลยนี่ ดูนะคะ สวย เราก็จะเลือกเอาที่ต้นใหญ่ๆบริสุทธิ์ก่อนเนาะ ประมาณนี้นะคะอ้าว ไปตัดต่อกันเลยจ้า เอาจ้าเพื่อนๆจ้านี่เราก็จะมาเน้นตัดกันตรงนี้เลยเนาะนี่ ตรงนี้อุ้ยนี่ไง สวยไหมสวยไหมนี่ สวยงามสวยงาม วางไว้ก่อนค่ะ เราก็จะมาตัดตรงนี้เลยอันนี้ต้นใหญ่ๆตัดเน้น เพราะว่าเขาจะแตกอีกเนาะ แตกได้อยู่นะคะนี่ ต้นประมาณนี้กำลังอ่อนเลยค่ะ เดินไปตัดตรงนี้อีก นี่ อันนี้เป็นดอกแล้วค่ะ ตัดตรงนี้ อู้ดู เอาอันนี้ด้วย และอีกรวงต่อไปนั้นเราเอาไว้ เราเอาไว้เอ่อ กินงวดต่อไป เราให้เขาโตก่อนค่ะนี่เลย เอานะคะ เอาพอได้ไปผัดนะคะ นี่เลยค่ะได้แล้วเราก็ได้ไปแล้วนะคะเราก็ กองเอาไว้เดี๋ยวเจ๊พาไปดู ผักอันนั้นอีก นี่เป็นรวงเลยค่ะ ก็ปลูกนะคะแล้วก็ใครอยากจะมาซื้อ ก็ซื้อได้ค่ะเพื่อเราจะเอาไปทำทุนซื้อผักเมล็ดพันธุ์ผักมาอีกอันนี้ก็คือ ผักสลัดนะจ๊ะดูนะคะดูรูปร่างสวยมากเลยค่ะอันนี้พร้อมที่จะรอให้เรารับประทานได้แล้วค่ะเราก็แค่รอ วันเวลาที่นัดกันมาชิม ผักดูโอ้สวยมากๆเลยนี่ สวยค่ะสวยสวยนะคะสวยมากๆเลยดูยอด อันนี้คือเราไม่ได้ใส่สารเคมีอะไรนะคะ ใส่ปุ๋ย ที่หมักกันนะคะ ใส่เป็นปุ๋ย ปุ๋ยคอกผสมกับ ผสมกับหญ้านะคะเอาผสมกันนะคะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่นะคะส่วนรวงนั้นเราก็ นู่นค่ะ อันนั้นก็มีการ <laughs> แอบเก็บกินไปแล้วนะคะเป็นบางส่วนแล้วก็ต้นยังเล็กอยู่นะคะอีกฝากฝากหนึ่งนะคะจะลงไม่ได้พร้อมกัน ก็จะลงแตกต่างกันนะคะก็พร้อมที่จะรดน้ำแล้วค่ะ นี่เราก็จะแวะแวะมาดูเวลาเรามาดูอย่างนี้เราก็มีความสุขนะเพื่อนๆนี่ไงหลังเลิกงานมาทำนะ เสาร์อาทิตย์ก็อยู่กับรวงผักกันเลยค่ะนะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ จะมาจบกัน ตรงผักสวยๆงามๆของเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจ เจก็ขอกำลังใจ ให้เจด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ